แล้วไปไหนล่ะ
สวัสดีจ้ามื้อนี้ค่ะมายกป่าคือเก่าเด้อจ้ะ มายกป่าบันหัวบึงมื้อนี้
ลูกคอยเป็นตาให้คอยว่าโอ๊ยป่านนี้ทั้งปีทั้งปี
โทรศัพท์เอาลงไปใกล้บ่ได้ เบิ่งบรรยากาศรอบนอกก่อนจ้ะ คุณนะมานำกันหลายคนอยู่ ได้ตัวหนึ่งละ ไปลงไปรุ่น
นี่แน่
มันบ่ด่าไว้
นี่แน่
ถ้ามันมีตัว
นี่แน่
มันบ่บ่อนใช่
โอ้
ได้ขึ้นไปเบิ่งอ่างซองเบิ่งอ่างพุ่นล่ะ นี่ก็วานบ่มีก็มือเอาตัว
จองคนนะ จองซื้อดอก
ป่ามันลง
เนี่ย
มือมือป่ามันมา
เนี่ย มันห่างอยู่หม่องได้กี่กูสิลง ห่างอยู่หม่องได้ หม่องนี่ไม่มาห่าง ระยะกินระยะกับเพิ่นกันเนี่ย เอ้ยเอาของคือบ่มาทุกคนน่ะมัน
เออ โอ้ยออก
มันโดดแล้ว
ออกตัวนึง ได้แล้วได้แล้วสองตัวแล้วเด้อ สองตัวแล้ว สองตัวแล้วสองตัวแล้ว
ยกยกคุยฟังทั้งนี้ยก หาเบิ้ง คันมาเรื่องทึ่งทั้งสิกลางสะดุ้ง จ้อยจ้าจังสีบ่กลางพ่อเปีย
มันจิตึงอยู่มันจิตึงอยู่
มาหาเฮ็ดเวียกก่อน
ผู้หนักงูนั่นโดดพุ่น
บ้านนี้พี่น้องเขาไปใส่เหรอ ใส่ลง นั่น แม่ส่งมันเล่นได้ไรหนึ่งก็ได้ ปากกับของเขาปากเอาโลด อยาก เอาไปทอด ห้อยตูก็ดีไปทอด มันนั่นมันยังอยาก ขาพี่ก็สะดุ้ง แบบกองกัน พี่น้องมามา พี่น้องถึงเมื่อละ อ้วนอยู่หมอบัดผลที่ไข่เก็บบักหอยไปอ้อมมัน เก็บตัว พี่น้องท่านกินของง่ายของสวยละบ่เนี่ย
มันยังอยู่กับหน้าโตเฮ้ยเบิ่งมันโดดโง่ขึ้นได้พี่น่ะ
มา อย่าลืมเสือเสือร้านได้เนี่ย
มันโดดนี่จะเข้าหาได้เฮ้ย เดี๋ยวเขาเฮ็ดจังใด <laughs> เอออยากได้มันโยนบ่เขาเดี๋ยวมันโดดนี่จากตอกแตกตอกแตก
โอ้ว่าแต่มันโดดนี่ก็
ยามมาซื้อกันพี่
เดี๋ยวยามมาไล่เหอะหั่นน่ะ
เออยามมาหันเหอะหัน
เก็บหยัง
หาอยู่หั่นน่ะจะได้เห็นแหคนสิลงน้ำ
เข้ามาบ่
ปลาคันบ่เห็นปลาใหญ่โดดเพิ่นบ่ลงดอก
โอ้ยปลาน้อยบ่ปลาใหญ่ก็กินได้กันละ
ผู้ไหนมันโดดอยู่ผู้น่ะมาทำแม่
พูดน่ะ อยู่บ้านเฮาเมื่อวานนี้ได้ปลาตะเพียนตัวหนึ่ง ว้าวไปแล้ว
ป่าบ่มันงอก
อืม
พูดอะไร
มันห่างสะดุ้งมันห่างกัน
เอา
เข้าเหือะแล้วเฮ้ย
แกลงไปลูกขาไปจังไรไปกองกองกันเขากองเอา
จนมันสิลอยมาศก
อยู่ข้างนี้ก็บ่อยู่เนาะ แกน้ำ
เออแม่นสิตายช่วงหลาย
ปีกายนี่น้ำพี่อยู่ทางพี่
เออน้ำช่วงหลาย
หลายปีกายนี่แต่ว่าก็บ่ได้ปลา <laughs> บ่ได้สักตัว
ก้อนบอกมันหลายเหรอ
เขาเจ้าว่าปีก้อนน่ะว่าซั่นบ่แม่อันปลาหลาย
ปลากระแยงปลาเสียม
บาทละสองคนก็ได้
ปลา
มันน้ำบ่ทันคุณ
กุ้งไงเพิ่นก็ได้
กบบาทละสองคนก็ได้น้ำมาหลายก็มี
ลงบานนี้ถึงสิมือลงนี่สติ โอ้ยโอ้ย ว่าจะได้ปลาขาวสองตัว น้ำน้อย แต่ว่าปลากระโดดอยู่หันช่องบ่หลายคือมันน้ำบ่หันคุณกับบ่จัก เนาะ ช่องมีอยู่จ้ะ แต่ว่าเบิ่งเฮาสิได้บ่ เอายกยก มันโดดดงเด้งดงเด้งไปใส่หมดบุ แหน่ <laughs> มันก็หลายอยู่ สะดุ้งก็ได้ ไม่ยังนอนนี่เนาะ <laughs> ห้อยเข้าเจ้าใส่กินก็หลาย สะดุ้งหลายอยู่ฝุ่นน่ะท่อนอยู่ฝุ่นน่ะสะดุ้ง นี่ยังบอกโอ้ย ปลาโอ้ยปลาขับของใหญ่ ปลาขับของตัวใหญ่ๆ ปลาขับของปลาขับของ แต่ว่าตัวใหญ่ดี แต่ว่าอันฟังคือแปลนดีแท้ เออ เมื่อวานเขาเจ้ากินหมดแล้วอันปลา โดดละโดดละปลาเสียบธง กับปลาขาว แน่สะดุ้งขาด ข้าอยู่ใส่คือว่ามีว่าข้าข้า
ปลาบ่ค่อยมีจ้ะ แต่ว่า
ข้างนั้นโดดโดดได้สัน
ถืกห่างห่าง
สะดุ้งข้าว่าข้า
บ่เต้นควบควบ
โยกขึ้นบ่มีปลาว่าอยู่ข้าอยู่
บ่เต้นคือทางอื่น สองปีแล้วจ้ะที่มาลงปลาแล้วปลาเป็นแบบนี้จ้ะ
เขาซื้อสองร้อยหนึ่งนางเพิ่นซื้อสองร้อยสี่สิบ สะดุ้งมือนั้นเฮาไปซื้อ เออ มีบ่ ใช่ทางได้เฮ้ยทางเหี่ย โอ้ ข้าสันเฮาก็เคลื่อนไปเรื่อยๆแล้วเฮาก็เคลื่อนกลับ เคลื่อนไปเคลื่อนมา จ้า สะดุ้งมันห่างหมองนี่อันมันบ่อันเพิ่นอยู่ฝุ่น มันหมอบมีน้ำมันน่ะลงมาไล่เด้อ <laughs> เป็นตะโดดดงเด้งดงเด้งแต่ว่ามองอันเงียนลงที่แรกๆคนยกที่อัน ย่างมาตอนย่างมาอันโดดดีอยู่ได้เฮ้ย อืม แต่เกาหวยนี่ป่าซาป่าลือ พูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะ เอาไม่ต้องการไปใช่คือมิดแท้ มาพี่หลายหลาย <laughs> ได้เห็นว่าเบิ่งเนี่ยอยู่ในถุงเพิ่นว่าได้ว่าจะได้จากตัวนับเบิ่งก่อนเด้อสองตัว <laughs> ยกแต่ที่แรกอันมันมันตื่นมันมาเขาจะดุ้งยกว่าท่านมันก็ได้ตัวเดียว อันสะดุ้งก็บ่โดดติ มันสิโดดอยู่นี่ละพอเอ้ย บ้านเฮาปลาบ่อนดีปลาหลายอยู่แต่ว่ามันน้ำหลาย อืมมันละมันน่ะคนบ่ทั่ว ก็มันสะดุ้งแหหลายๆเมื่อวานนี้เฮาสิได้อยู่ ของแต่สะดุ้งขาดอันปลาอันนี้ ปลาอันครับของตัวใหญ่ๆซ้ำปลาขาวพุ่นล่ะ มากอแต่สะดุ้ง <laughs> ปลาเพิ่นโดดออกจากสะดุ้งจ้ะ เออ ว่าในว่าในยกมันโดดก่อนแล้วปลาก็ได้ เงียบปลาเงียบพี่น้อง ว่าบ้านเฮาเงียบก็ยังโดดโดดดงเด้งดงเด้งอยู่อันนี้เงียบเงียบแต่เก้าปลาห้วยนี่ก็เอิ้นว่าปลาหลายแล้วจ้ะ ปีนี้คือเป็นจังซี่ อึ๊บโอ้ย ปลาบ่มี เฮาขอพักจากบึดก่อน เดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่เนาะจ้ะให้ไม่ปลาก่อน